ได้ราคาไม่ค่อยดีด้วย ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าขึ้นไปก่อน เฮ้ยอย่าสิใจเย็นๆพวก อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย สวัสดีครับผมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตัวกลม trader นะครับวันนี้เรามาลุยกันในวัน OTC นะครับวันนี้อาจจะมาเทรด OTC สายๆนิดนึงนะเพราะว่าว่างช่วงสายก็เลยมาเรามาลุยกันนะครับว่า OTC สายๆจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้มีแนวต้านนะฮะ ผมจะ calibrate ที่ doji ตัวนี้นะ ผมว่ามีโอกาสนะฮะที่แนวต้านแนวนี้ถ้ากราฟยกตัวขึ้นไปแถวปลายไส้หรือใกล้ๆ โอเคไปนะฮะ ผมรู้สึกว่าแท่งเทียนเขาเริ่มห่างจากเส้น SMA 5 มาเยอะแล้วนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาเจอแนวต้านแนวนี้นะครับมี reject ที่ปลายไส้นะหรือที่ใกล้ๆเส้น grid ผมว่ายังมีลุ้นนะฮะเรามาลุ้นออเดอร์แรกกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ OTC วันนี้ <laughs> สายๆนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะได้ราคาดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นกรอบแนวต้านที่ชัดเจน นะฮะกรอบแนวต้านที่ชัดเจน อย่านั่นไงนั่นไงอย่ารีบพุ่งขึ้นไปก็แล้วกัน ดีนะที่ได้ราคาดีนะฮะ รอดไหม โอเคนะครับสำหรับออเดอร์แรกวันนี้ก็ win ไปสำหรับกรอบ sideway กรอบนี้นะครับแนวต้านมีแรงขายแล้วก็มีเส้น grid ด้วยนะฮะ ถือว่าสวยงามนะสำหรับแนวนี้นะครับ มีแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปอีกรอบนึงเหรอ จริงๆน่ากดนะ แต่เขากระโดดมาเปิดในแนวเนาะเพราะฉะนั้น หรือว่าเขาจะเล่นกับแนว basic แนวนี้แต่ก็ไม่ทันละนะฮะ <laughs> ถ้าแท่งนี้จบใต้แนวนี้ก็เสี่ยงนะครับเพราะว่าแรงซื้อวิ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะแรง นะครับ จบใต้แนวก็ยังเสี่ยงนะอาจจะต้องปล่อยผ่านนะฮะสำหรับออเดอร์นี้เรามาดูกันว่าแท่งนี้จะจบตรงไหน จบใต้แนวไหมแต่จริงๆตัวจบใต้แนวก็น่ากดนะ แต่ความเสี่ยงนั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะฮะแรงซื้อวิ่งขึ้นมาเขียวยาวๆหลายแท่งอ่ะโอเคแรงซื้อเยอะแบบนี้อาจจะต้องปล่อยผ่านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นกัน ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คู่นี้หลุดลงยาวๆแต่ EU ตรงเนี้ย มีแนวต้านนะ แต่กรอบไซด์เวย์ค่อนข้างที่จะแคบไปนิดนึงนะฮะ ไม่น่าไหว นะครับ จะต้องปล่อยไปก่อน กรอบสวยนะ แต่คู่อื่นยังไม่ชัดนะฮะ คู่นี้ก็แนวซ้อนเยอะนะครับ EU หลุดลงมาแล้ว แนวรับนี้ก็ยังใช้การได้อยู่นะ ถ้าลงมาหาแนวรับอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็มีแนวรับมีแรงซื้อนะครับ ถึงเส้นกริดไหม ที่เดิมปลายไส้ เจ๋งไหม จริงๆน่ากดนะฮะ แรงขายเข้าสักหน่อย โอเค แรงขายเข้านะ ไป นะฮะ เมื่อกี้เห็นจังหวะของแรงขายเข้านะฮะ แล้วก็กราฟยกตัวขึ้นไปถึงราคาเดิมเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็เข้าออเดอร์ไป จะไหวไหมเนี่ย ต้านนี้คือความเสี่ยงคือแนวต้านค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็ได้ราคาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ผมว่ายังไหวอยู่นะ ไหวหรือเปล่า ไม่น่าจะไหวนะแบบนี้ นะครับ โอเค นะฮะ แพ้ไปนะครับ ก็ตอนนี้ชนะ1แพ้1นะ ยังไหวอยู่ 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 โอเค ทะลุไปแล้วแบบนี้ต้องปล่อยไปก่อนนะฮะ แนวนี้น่ากดนะ ขอเส้นกริดนะฮะ เจ๋งไหม โอเค ไป ผมว่าเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับ แล้วก็แนวรับแนวนี้มีแรงซื้อ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แล้วก็ประกอบกับมีเส้นกริดนะฮะ ก็มาลุ้นกันว่าจะไหวหรือเปล่า มา ขึ้นไปยาวๆลูกนะครับ ออเดอร์ที่3ของเรา เอ้ย อย่ารีบลงมา ใจเย็นๆ แหม OTC มีให้ลุ้น นั่นไง ทุกๆนาที ทุกๆวิ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย วิสุดท้าย โอ้โห รอดไปนะฮะ สำหรับออเดอร์ที่3วันนี้นะครับ EJ นะครับ เป็นแนวรับที่มีแรงซื้อประกอบกับมีเส้นกริด แล้วก็เป็นกรอบไซด์เวย์ นะครับ น่ากดนะเนี่ย เอาไป มาครับ รูปแบบได้ไปอีกรอบนึง ถ้าชนะจบงานนะ ตอนนี้ชนะ2แพ้1นะฮะ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน <laughs> อย่าสิ อย่าทำแบบนี้ ไม่ดี ไม่ดี โอ้โห ทะลุไม่ได้เกรงใจกันเลย ทะลุไม่เกรงใจแรงซื้อแท่งเมื่อกี้เลย อาจจะติดแนวซ้อนนะฮะ โอเค ยอมรับสภาพนะฮะ ไม้นี้แพ้ไปนะครับ ตอนนี้ชนะ2แพ้2นะ ออเดอร์นี้ไม่น่ารอดนะฮะ โอเค ชนะ2แพ้2นะครับ สำหรับ วันนี้ เดี๋ยวเราไปลุยต่อกันนะครับ ยังถือว่าเรายังได้ไปต่อนะ ตรงนี้มีแนวต้านนะ แต่กราฟยังไม่เล่นด้วยนะฮะ โอเค แท่งถัดไป คู่ถัดไป โอ้หลุด หลุด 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 โอ้แต่มาติดแนวซ้อนอีกแนวหนึ่งนะฮะ ติดแนวซ้อนแนวนี้นะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าแนวนี้นะครับ ถ้าแท่งนี้ยืนอยู่บนแนวรับแนวนี้ก็มีโอกาสซื้อขึ้นได้แต่ทะลุมาละ อาจจะทะลุยาวๆนะ แต่ก็ไม่มีแนว GU ยังไม่ชัดนะฮะ GU ยังติดแนวซ้อนอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยผ่านก่อนนะ EG หลุดแนวลงมาแล้วนะครับ แนวรับย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสมีเส้นกริด ก็ต้องมาลุ้นดูนะ ว่าจะไหวหรือเปล่า ต้องดูว่าแท่งนี้จบตรงไหน ต้องไปดูคู่อื่นก่อนนะคู่นี้เบรกแนวไปละ ถ้าถึงเส้นกริดหรือถึงปลายไส้นะฮะ มีโอกาสกดลงได้นะ สำหรับ AC กรอบไซด์เวย์กรอบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูจังหวะสุดท้ายนะ ผมว่ามีแรงขายเข้านะเมื่อกี้ มีไหม โอเค มา มีแรงขายเข้านะฮะ แล้วก็ได้ราคาที่เส้นกริดนะครับ สำหรับแนวต้านแนวนี้เป็นกรอบไซด์เวย์นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นดูนะครับ จะไหวหรือเปล่า ไหวไหม ไหวไหม น่ารอดนะ <laughs> น่าจะรอดนะฮะ สำหรับ แนวต้านที่เส้นกริดนะครับ แนวต้านที่เส้นกริด ไหวหรือเปล่า โอเค สบายๆนะ สำหรับออเดอร์นี้ <laughs> ไม่ค่อยลุ้นสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นกรอบ sideway นะฮะ เป็นกรอบ sideway ที่แนวต้านมีเส้น grid นะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้าเป็นแดงนะครับ มีแรงขายนะครับ เข้าออเดอร์ไปที่แท่งนี้ นะครับ โอเค แท่งนี้น่าสนนะ ถ้าวิ่งขึ้นไปหาเส้น grid อีกรอบหนึ่งนะฮะ มีโอกาสกดลงได้อีกแท่งหนึ่ง โอเค ไม่น่าจะขึ้นแล้วแหละ GU น่าสนนะ มีเส้นกริดด้วยนะฮะที่ตรงนี้ ถ้าลงมาอีกรอบหนึ่งมีโอกาสเข้าออเดอร์ buy หรือซื้อขึ้นได้นะครับ เพราะไส้น้ำร่องขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูง มีแนวซ้อนไหม ยังไม่มีแนวซ้อนนะ คู่นี้น่าจะวิ่งลงมาหาแนวต้านเก่านะครับ ซึ่งจะเป็นแนวรับใหม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคู่ NU แนวรับนี้น่าสนนะ ถ้ากราฟวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง มีโอกาสเข้าออเดอร์ถึงไหม ต้องมาให้ถึงนะ ถ้ามาไม่ถึงก็ปล่อยผ่านนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ โอเค ไม่น่าจะลงมาละ อ่ะ ยังมีลุ้นนะ ยังมีลุ้นนะ คู่นี้ไปซะละ <laughs> EU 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 มีแนวต้านที่ตรงนี้นะฮะ แต่กราฟเขาเริ่มยกโล ความเสี่ยงเริ่มเยอะนะฮะ กราฟเริ่มยกโล มีโอกาสทะลุได้นะครับ แต่ AC กับ NU เนี่ยน่าสน ต้องดูนะฮะว่าจบตรงไหน ถ้าจบแท่งนี้ทะลุแล้ว ถ้าทะลุปล่อยผ่านนะฮะ ก็หาโอกาสซื้อลงได้นะ ทะลุไหมอ้าว ทะลุหมดเลย ตรงนี้มีแนวต้านนะครับ ที่โดจิผมคาลิเบตที่โดจินำทางตัวนี้นะ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปก็มีโอกาสนะครับ ไปไหม NU คู่อื่นยังไม่ชัดนะฮะ ก็ยังไม่ได้ชัดเจน คือกราฟยังคล่อมแนวไปมาอยู่นะฮะ ยังไม่ได้เลือกทางแบบชัดเจน เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึง อ่ะ ระหว่างที่รอนะฮะ ก็ ท่านใดนะฮะที่ต้องการเปิดบัญชีเทรด IQ Option นะครับ สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มีคลิปเปิดสมัครนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตัวกลม trader ด้วยละกันนะครับผม กราฟก็ยังไม่ได้เล่นกับแนวสักเท่าไหร่นะ ที่แนวต้านนี้นะฮะเป็นรูปแบบกลับตัวนะครับ คือถ้าแท่งเทียนวิ่งขึ้นไปหาแนวก็กดลงได้แต่ไม่น่าจะวิ่งขึ้นแล้วแหละ <laughs> ไม่น่าจะวิ่งขึ้นแล้วแหละ ตรงนี้น่าสนนะแท่งถัดไปนะครับแท่งถัดไป ถ้าแท่งนี้ยืนยันบน SMA 5 นะครับแท่งถัดไปมีโอกาสกดขึ้นได้ แท่งนี้เป็นกรอบ sideway ผม calibrate ที่ doji ตัวนี้นะครับ ถ้าแท่งนี้จบบนแนวนี้ก็มีโอกาสกดขึ้นได้นะ เป็นกรอบ sideway นะฮะเป็นกรอบ sideway น่าสนนะ มาไหม มาไหมปลายไส้นะ แนวกว้างต้องราคาดีนิดนึงนะฮะมาถึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยถึงแต่มีแรงขายนะ มีแรงซื้อสิไม่ใช่มีแรงขายอ่ะโอเคมีแรงซื้อนะ มาที่เดิมไปครับมานะครับ ถ้าลงมาอีกนี่จะต้องกดได้นะ ต้องลงมาลึกๆอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เบิ้ลโอ้โหลงมาช้าถ้าลงมาเร็วอีกหน่อยได้เบิ้ลแล้วนะฮะสำหรับออเดอร์นี้ เอาแล้ว ราคาไม่ค่อยดีนะ จะมีลุ้นหรือเปล่าเนี่ย แต่รูปแบบชัดเจนนะฮะแนวชัดเจนรูปแบบชัดเจนแต่ความเสี่ยงคือแนวกว้าง นะครับ ได้ราคาไม่ค่อยดีด้วยก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าขึ้นไปก่อนเฮ้ยอย่าสิใจเย็นๆพวกอึ๊บอึ๊บเฮ้ย วิสุดท้ายเป็นยัง กระหึมกระหึมโอ้โห วิสุดท้ายวิน <laughs> หัวเราะได้นะเพราะชนะแต่ถ้าวิสุดท้ายแพ้นี่เรียบร้อยเลย นะครับ เฮ้ยแนวนี้น่ากดนะ ถ้าขึ้นไปถึง แนวต้านมีโอกาสกดลงได้นะครับ ไปถึงไหม โอเค วิ่งไปไม่ถึงนะฮะ ตรงนี้มีแนวรับนะฮะ โอเคตรงนี้มีแนวรับ มีเส้นปิดด้วยนะ ถ้าชนะอีกหนึ่งออเดอร์ผมจะพอแล้วนะฮะ แต่ถ้าแพ้จะไปต่อนะ <laughs> ถ้าแพ้ไปต่อนะถ้าชนะอีกหนึ่งออเดอร์พอแล้วครับเพราะว่าได้ตามเป้าแล้วนะครับ แต่แนวยังสวยอยู่ เป็น breakaway gap นะฮะ ไหวไหม คือถ้าลงมาในแนวอีกรอบหนึ่งแล้วมี reject สามารถซื้อขึ้นได้นะเป็น breakaway gap pattern นะฮะ gap กระโดดข้ามแนว ไหวไหม ลึกๆหน่อย มีแรงซื้อไหม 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 โอเค มีแรงซื้อนะฮะ พอดี เรามาดูกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ breakaway gap pattern จังหวะนี้นะฮะ จังหวะแกปกระโดดขึ้นไปข้ามแนวไปแบบนี้ โอ้โห ถ้าแพ้เราไปต่อนะ แพ้ไปต่อ แต่ถ้าชนะจบงานนะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าออเดอร์เมื่อกี้ก็มีลุ้นวิสุดท้ายแล้ว ออเดอร์นี้จะลุ้นวิสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ ไหวไหม โอเคนะฮะ ก็ตามเป้านะครับ เป็น breakaway gap pattern นะครับ breakaway gap pattern พวกนี้ก็ตามเป้าตามวินัยไปนะครับ กำไรก็ตามเป้า จำนวนไม้ก็อาจจะเกินเป้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ก็อยู่ในระยะที่พอรับได้นะครับผม เพราะนั้นก็OTC ช่วงเที่ยงช่วงสายๆวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือท่านที่มีประสบการณ์ก็ลอง นำการตีแนวการเข้าออเดอร์ไปวิเคราะห์ดูได้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกัน ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ